สวัสดีค่ะทุกๆคนช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ไวรัสโควิด สิบเก้า กำลังระบาดนะคะ ก็ยังไงก็อยากให้ทุกคน take care ดูแล save ตัวเองด้วยนะคะ ก็เป็นห่วงทุกๆคนนะคะ ยังไงก็มาดูอย่างอื่นบ้างดีกว่า ทุกทุกช่องทุกๆ <laughs> คนยูทูบเบอร์ก็ลงแต่ข่าวเรื่องโควิดนะคะ หมวยก็เลยอยากจะทำอย่างอื่นบ้าง ให้ เพื่อนๆไม่ ไม่ซีเรียสกันมากเกินไปนะคะ ก็คือวันนี้จะมา ข้างๆนี้ก็มีเขาเรียกอะไรอ่ะ ต้นพริกพริกหวานพริกขี้หนู แล้วก็แตงกวาที่หมวยปลูกนะคะ ก็อยากจะมาอัปเดตนะตั้งแต่เราเริ่มปลูกตั้งแต่เริ่มมาเพาะเมล็ดพันธุ์พริกเนี่ยนะคะตั้งแต่ เขาเป็นเม็ดเล็กๆกันนะคะตอนนี้เขาก็ได้ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตอนนี้เขาก็ได้ เพาะมาประมาณกี่เดือนแล้วอ่ะ หนึ่งสองสองเดือนแล้วมั้งคะใช่ไหมหนึ่งหรืออ่าหมวยคิดว่านะสองเดือนแล้วแหละตั้งแต่หมวยเริ่มเพาะเมล็ดน่ะ ก็เลยจะมาอัปเดตนะคะว่าพริกพริกหวานพริกขี้หนูของหมวยอ่ะเขาเติบโตไปขนาดไหนแล้วแล้วก็อะไรแตงกวาพันธุ์สายสายพันธุ์ของฝรั่งนะคะที่ว่าลูกยาวๆอ่ะนะคะโอเคค่ะเรามาดูกันเลยว่าพริกเอ่ยพริกหวานเอ่ยแตงกวาเอ่ยหน้าตาเป็นยังไงแล้วตอนนี้ ค่ะแล้วนี่ก็คือพริกนะคะที่หมวยเพาะเมล็ดนะคะ มีทั้งอะไรอะพริกหวานรู้สึกอันนี้เป็นพริกหวานนะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นพริกหวาน หมวยจะเขียนชื่อไว้ตรงข้างๆเนี้ย แล้วก็เพาะตั้งแต่อะไรอะ ตั้งแต่วันที่สิบหกเดือนกุมภานะคะ สิบหกเดือนกุมภาเนี่ยเมล็ดพริกยังติดอยู่ที่ใบอยู่เลย นี่คือพริกหวานนะคะ พริกหวานแล้วหมวยก็จะเพาะประมาณสองต้นต่อหนึ่งกระถางนะคะ ตอนที่เราแยกเขาครั้งที่สองอ่ะอันนี้รู้สึกเป็น พริกขี้หนูหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดไม่ใช่ค่ะอันนี้พริกของ อืมใช่ปะ ใช่หรือเปล่าคะไม่ ไม่อะไรอ่ะไม่เผ็ดมากอ๋ออันนี้คือพริกของฝรั่งนะคะ สายพันธุ์ของ ของโซนยุโรปเนี่ย มันจะเป็นพริกที่เผ็ด อ่าน้อยหน่อยนะคะเอามาทำเป็นพวกอะไร น้ำพริกอ่องอะไรเงี้ยเหรอก็อร่อยเนาะ แล้วอันนี้ล่ะอันนี้เป็นพริกขี้หนูหรือเปล่าเนี่ย อันนี้คือพริกใช่อันนี้คือพริกขี้หนูไทยเราเลยค่ะนี้ พริกขี้หนูนี้เมล็ดมาจากเมืองไทยนะคะ นี่แล้วก็ต้นนี้ข้างๆกันนี่คืออะไรเอ่ยพริกอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะอ่านให้ดู อันนี้พริก อ่าอันนี้พริกสายพันธุ์ของสายพันธุ์ของเอ่อยุโรปเผ็ดน้อยหน่อย อันนี้เผ็ดน้อยหน่อยนะคะ นี่เลย สวยงามเนาะงามจัง ความสูงเขาก็ประมาณกี่เซนนะเนี่ย ทุกคนเนี่ย แต่ตอนหมวยเปลี่ยนย้ายที่ย้ายเข้ามาปลูกเอเอเอเขาเรียกอะไรกระถางเล็ก ๆ อย่างเงี้ย หมวยก็เอาไอ้ช่วงก้านเขาอะอ่าต่ำลงไปที่ดินด้วยนะคะ ก็ลงไปเยอะอะถ้าไม่งั้นนะ เพราะว่าแสงสว่างจะน้อยมากอะช่วงช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็เลยเราก็ต้องเขาเรียกอะไรอะย่อเอ่อช่วงเอ่อเขาเรียกอะไรอะลำต้นเขาอะให้มันสั้นลงนะคะ เพราะว่าลำต้นเขาจะชอบยาวมากเหมือนดูเนี่ยทุกคนดูต้นหนูนะ อันนั้นคือพริกหวานนะคะ ต้นเขายาวมากๆเลยสองต้นนี้สองต้นนี้เจริญเติบโตได้งามมากเลยอะอันนี้คือพริกหยวกไอหยวกเออยาวๆหวานที่ว่าเออเราชอบมากินกับส้มตำนะทุกคน อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ต้นนี้เหมือนกันนะอุ้ยสูงมากเลยอะนี่ขนาดหมวยย่อไอช่วงลำต้นเขาลงไปนะ ที่ดินอะตอนหมวยย้ายกระถางอะนะคะ อันนี้ก็คือพริกที่ว่า อืม เผ็ดไม่ค่อยมากเหมือนกัน แต่ก็มีความเผ็ดนะ Chili stark ใช่ปะ Chili อ๋อ อันนี้พริกขี้หนูไทย ทุกคนอันนี้พริกขี้หนูไทย อันนี้สวยมากเลยอันนี้ ต้นสมบูรณ์ นี่พริกขี้หนูไทย อันนู้นล่ะ ต้นข้างในนู้นมันพริกอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะทุกคน ขยับดูก่อน ป้ายอยู่ตรงไหนอะอ่า Chili stark อ๋อ อันนั้นก็ขี้หนูค่ะพริกขี้หนูไทยเหมือนกัน ขี้หนูสวน นั้นก็สวยต้นใหญ่มากเลย แล้วก็มีต้นในมะเขือเทศด้วยนะคะทุกคน มะเขือเทศจะอยู่ด้านในนี้ เนี่ยทุกคน นี่ต้นมะเขือเทศ หน้าตา เนี่ย <laughs> ต้นเล็กๆ อันนี้มะเขือเทศที่เรา มะเขือเทศเชอรี่นะคะ จะลูกเขาจะเล็กๆนะ นี่ เยอะเลยสี่ต้นห้าต้นเนี่ยโอเค นี่นี่หมวยเพาะในบ้านนะคะ ทุกคน เพาะในบ้านมะเขือเทศนี้ อันนู้นก็มะเขือเทศ อันนี้ก็มะเขือเทศอันนี้ก็มะเขือเทศ นี่ก็เหมือนกัน อันนี้ส่วนนี้คือต้นแตงกวานะคะ อันนี้รู้สึกสงสัยมันไม่โอนะหมวยว่าเนี่ยสองต้นเนี้ยสงสัยต้องโละทิ้งอะทุกคนนะ นอกนั้นก็คือพริกขี้หนูแล้วก็พริกขี้หนูอะไรอะอ่าที่ไม่เผ็ดมากนะที่หมวยซื้อเม็ดเมล็ดพันธุ์ของประเทศเนี้ยที่สวีเดนอะ นะโอเค นี่คือ พริกทั้งหลายของเราของเรานะคะ พริกทั้งหลายโอเคนั่นเดี๋ยวอัปเดตแตงกวาไปเลยค่ะทุกคนแล้วนี่ก็คือแตงกวานะคะที่หมวยเพาะอ่ะนะ นี่หน้าตาแตงกวาต้นแตงกวาของเราที่ออกมาสมบูรณ์กว่าสองต้นที่อยู่ข้างในไอ้ ไอ้บ้านเพาะปลูกพลาสติกของหมวยอันเนี้ย นี่เลยแตงกวา อันนี้มันเป็นจะเป็นสายพันธุ์ที่ว่าลูกใหญ่มากเลยทุกคนนะที่เขามีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตในเนี่ยในที่ประเทศสวีเดนนะคะ ก็ทดลองปลูกนะคะเดี๋ยว ถึงให้มันอาอากาศจะเริ่มร้อนมากกว่านี้แล้วหมวยจะย้ายเข้าไปปลูกที่บ้าน Green House นะคะ ที่ข้างนอกบ้านน่ะนะคะ ตอนนี้อากาศก็ยังไม่ ไม่ร้อนสักเท่าไหร่อ่ะทุกคนเนี่ยนะ นี่เราคือ เอ่อบ้าน ที่หมวยเพาะปลูกนะคะเมล็ดพันธุ์นะหมวยจะตั้งไว้ที่หน้าต่างนะคะหน้าต่างอันนี้ก็รับแสงได้ดีมากเลยอ่ะ ทุกคนนะมันก็ จะติดผ้าม่านเป็นสีขาวบางๆนะคะแบบนี้นะ แล้วก็แสงก็เข้ามาได้แล้วก็ทำให้ไอ้ เอ่อเมล็ดพันธุ์ เจริญเติบโตได้ดีมากเลยค่ะทุกคนแล้วเวลาเราปลูกข้างในบ้านอย่างเงี้ย ข้างใน บ้านเราอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อเวลาเราปิดเอ่อปิดไอเนี่ยปิดเอ่อฝาเขานะคะเขาเรียกอะไรปิดประตูเหรอ มันทำให้เราไม่ต้องรดน้ำน่ะทุกคนมากมายเลย อาทิตย์หนึ่งอะหมวยจะรดน้ำไม่เยอะเองอะนิดเดียวเองอะค่ะนิดนิด พอที่เราก็จับดูนะคะจับดูว่าดินเขาอะมีความชื้นหรือเปล่าถ้ารดมากนะทุกคนรดน้ำมากเอ่อ ต้นก็จะตายนะคะเป็นเชื้อรานะ เราก็จะไม่อ่ารดน้ำให้มากเพราะว่าพริกอะเขาจะ มีความทนแข็งแรงที่อะไรอะถ้าดินมันจะมีความ อ่าชื้นไม่มากเขาก็จะ อ่าไม่เป็นไรนะ โอเคนะโมจะให้ทุกคนดูบรรยากาศด้านนอกด้วย นี่แอบดูก่อน <laughs> นี่คือหลังบ้าน ตอนช่วงนี้หิมะก็เริ่มจะละลายแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมคะนู่นในบ้านบ้านเล็กของทูเบียส หลังเล็กๆสีดำที่เห็นใน นี่เลยนะคะอันนี้ snow ลงมาไอหิมะลงมามาเมื่อสองสามวันก่อนนะคะทุกคน มันก็ลงมาเยอะเลยอะแล้วก็เริ่มละลายไปแล้วค่ะนี่เลยหลังบ้านนะคะ นี่ เห็นข้างในหลังบ้านนู้นหมวยยังมีเพาะพริกอยู่นะคะหมวยย้ายออกไป เอาไปที่ไอเขาเรียกอะไรอะบ้าน เออเขาเรียกอะไรอะนอกชานหลังบ้านนะ แล้วบ้านที่เห็นด้านหลังในหลังสีขาวนั่นก็คือเพื่อนบ้านนะคะ โอเคทุกคน ค่ะแล้วนี่ด้านหลังก็คือพริกต่างๆที่หมวยได้เพาะปลูกนะคะ ก็ในห้องแต่งตัวของหมวยเลย <laughs> ก็นะห้องนี้ก็มีอะไรอะโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ เดี๋ยววันหลังจะทำเป็นใน house tour ดีกว่านะคะทุกคนนะเปิดบ้านนะ แล้วก็จะมาทำการเปิดบ้านขอให้ใครอยากจะให้หมวยเปิดบ้านให้คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะนั่นแหละก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไปกับ ต้นไม้ด้านหลังนะต้นไม้ต้นพริกด้านหลังนะคะ แล้วก็ต้นแตงกวาด้านนู้นนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ